Okay, let's go over the plan again.
สวัสดีครับ ผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Cyberpunk 2077 นะครับผม
You slip into the Reds camp,
ตอนนี้ผมมา ทำภารกิจกับแพนัมนะ
soft as a fox.
ครับ
But if things get noisy,
ตอนนี้เราจะบุกไป ที่แคมป์ของเลเพนนะครับ
I'll be at a long distance and silence bomb.
รู้สึกว่าจะ มีพายุทรายอยู่ข้างหน้าด้วยครับ
We'll be linked at all times.
ตอนนี้ผมกำลังขึ้น รถตู้อยู่นะครับ
So as soon as you find Saul,
เอ้ย ไต่เขาลงไปโอเค
I'll fire up the engine and we'll speed out.
ตอนนี้ผมจะไปบุกนะครับ เพื่อไปช่วยซอลนะครับ ตอนนี้ซอลถูกจับตัวไปในค่าย นี้ครับ
We need to hide the car.
ไปค้นหากัน ว่าซอลจะอยู่ข้างในหรือไม่นะครับ
Park beside that outbuilding.
รู้สึกว่าพายุทรายก็กำลังจะมาเหมือนกัน ไป จุดเฝ้าระวังครับผม มาจอดตรงนี้แหละ เดี๋ยวที่จอดก่อน โอเค
Okay, out.
เรียบร้อย
I'll find a place to roost and keep you in sight.
ออก ไป เชบไปไหนเพื่อน
Just watch yourself down there.
ระวังตัวเองด้วยนะ โอเค โอ้โห ดูพายุทรายดิครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นอัปเดตใหม่ของตัว Cyberpunk ครับที่จะมีสภาพอากาศค่อนข้างจะย่ำแย่พอสมควร <laughs> ซึ่งอยู่ในเมืองพื้นที่นี้เป็นพื้นเมืองของโนแมดเมืองกันดารนะครับ <laughs> เมืองทะเลทรายครับ โอเค อีก 90 เมตรครับ จะถึงจุดที่เราจะเข้าไปบุกนะครับ เด้ผมคิดว่าเอา sniper มาดีกว่า sniper อยู่ใน น่าจะมีอยู่นะ ผมไว้อยู่ อ้าว นี่ไง sniper นะ แล้วก็อันนี้เป็นปืนอะไรเอ่ย อันนี้เป็นค้อน ใช้ค้อนทุบดีไหม <laughs> ถนัดค้อนทุบอยู่นะผมอะ ทุบสนุกดีครับ ลองดูครับว่ามันมีหน่วยซุ่มยิงไหมนี่ครับ หน่วยซุ่มยิงอยู่นี่คนหนึ่ง ใช้ cyberware ถึงไหม cyberware ถึงด้วยครับ อะไรจะโหดขนาดนี้ เอ้ย เอาไงดีครับทุกคน cyberware เดี๋ยวผมซูมใหม่กันซูมใหม่ลัดวงจรเรียบร้อยฮะ <laughs> ตกตึกตายไปหนึ่ง ไอ้นี่ยืนอยู่ข้างหน้า นิ่งๆเงียบๆ โอเคครับผมครั้งนี้ครับ ผมจะมาทำ challenge เลยแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าผมใช้ cyberware ล้วนๆเลย ไม่ต้องเสียลูกกระสุนนะครับ รอบนี้ไม่ต้องยิงนะครับผม ไม่ต้องฟันให้เหนื่อยนะครับ เราแฮกเอาเลยครับผม แฮกระยะไกลนะครับผมบรึมบรึมตายเปล่า ตายไหม รู้สึกว่าเลือดมันลดเรื่อยๆนะครับ ไม่ตายแฮะ ยังยืนได้อยู่ เอาใหม่ อันนี้ บึ้มเรียบร้อย <laughs> ตายซะ มา โอเคไปกันนะผม ครั้งนี้เราจะซุ่มเงียบนะครับ ไม่ผีผางเข้าไปนะครับ รอบนี้
All right, I'm in position. I have you in range.
ประจำตำแหน่งแล้ว ฉันเห็นนายในระยะโอ้ย
Damn it, stay out of sight!
ลิ้นพัน ผมนึกว่าพวกเรา ตกใจหมด เดี๋ยวรอบนี้ผมกะว่าผมจะไม่นี่นะ ลัดวงจรเข้าไป แตกไหม ไม่แตกครับ ระเบิดอีกทีนึง เรียบร้อย แตกครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าพวกมันกำลังจับตำแหน่งผมนะฮะ เปิดเผยตำแหน่งในอีก 90% 100% เรียบร้อย มีคนพยายามเดินหาผมอยู่ฮะ ผมอยากเจอกล้องวงจรปิดมาเหลือเกินอ๋อนั่นไงกล้องวงจรปิดโอเค ผมได้แล้ว เข้าไปในควบคุมกล้องฮะ รู้สึกว่าจะมีตรงนี้2ตัวนะครับ ความร้อนบึ้มไปหนึ่งฮะอีกตัวหนึ่งก็ลัดวงจรไปหนึ่งเฮ้ยรู้สึกว่าพวกมันทำไมมัน ตายยากจัง ตายยากจังพวกนายตายยากจัง เรียบร้อยตายไปหนึ่ง แล้วก็ ความร้อนสูง รู้สึกว่าแรมผมนี่โหลดแทบไม่ทันนะฮะ โหลดช้ามาก ด้านในนี่คนเพียบเลยครับ อย่างเยอะเลยฮะ โอเคเดี๋ยวผมรอโหลดฮะ โอเคผมระวังนี้รอครับผมรอก่อนแป๊บนึงฮะ ตอนนี้แรมกำลัง reload อยู่ครับตอนนี้พวกกำลัง งงอยู่ว่าเอ๊ะ
Keep your eyes peeled.
ใครว่ามันหลอยตูดกูมานี่อ่ะ
I see several heavy hitters.
โอเคเดี๋ยวผมแฮกกล้องต่อ ตอนนี้แรมน่าจะโหลดก็ได้เรื่อยๆฮะ ควบคุมกล้องเข้าไปอุ้ยกดผิด <laughs> กดกระโดดเฉยโอเคไหน ตรงนี้กำลังยืนงงๆอยู่คนหนึ่งครับผม ลัดวงจรเข้าไปความร้อนสูง บึ้ม เรียบร้อยหนึ่งคน ลัดวงจรอีกหนึ่ง ดับไหม ดับไหม โหโคตรถึกเลยครับ โอ้ล้มไปแล้วหนึ่งโอเค โอ้ล้มหนึ่งโอเค อยู่ข้างบนนู้นหนึ่งคนครับน่าจะเป็นหน่วย ไอ้นี่ครับผม เรียกนะยิงไกลป่ะ ซุ่มยิงครับคนซุ่มยิงโอเค damage 8,000 กว่า8,000 กว่า ไม่ล่วงแฮะ ถึกเกิน บึ้ม 19,000โอ้โห 19,000ไม่ให้ล่วงก็ไม่รู้จะว่าไงนะ จัดไป มาดูด้านในกันหน่อยครับ มีไหมมีใครหลงเหลืออยู่แถวนี้ไหมซุกซ่อนแอบซ่อนอยู่ตรงนี้โอ้นั่นไงหิ้งหัวเขียวพ่อหนุ่มหัวเขียวครับนึกว่าแมงวัน ส่งสัญญาณความร้อนสูงเอาความร้อนสูงไปกินนะครับหนึ่ง คน
The sniper is no longer.
แล้วก็เดี๋ยวอีกคนหนึ่งล้มอยู่ล้มทำไมเนี่ยมันได้ทำอะไร โอเคระเบิดหัวบึ้ม เฮ้ยมีเดินอยู่บนสะพานครับอีกหนึ่ง ระเบิดหัวเรียบร้อย
Keep moving.
หมดยัง หมดแล้วแถวนี้ จุดเมื่อกี้ที่เราคิวไปเมื่อกี้ฮะโอเคตรงนี้ ความร้อนสูงไปหนึ่ง ลัดวงจรโผล่หน้ามาดิเพื่อน ไม่โผล่หน้ามาเว้ยถอยหลังงงๆตกใจเพื่อนกูเป็นเลยวะ เรียบร้อย 12,000 ล่วงดีครับ หากันผมสำรวจก่อนอยู่ข้างบนอีกหนึ่งครับกำลังเดินอยู่ชิวๆไม่รู้เลยเพื่อนตาย ไป ดับอีกหนึ่งครับเรียบร้อย จังหวะนี้ผมจะไม่ใช้ปืนไหมครับแม้แต่นัดเดียวเนาะ
Panam. Found Saul, I think.
เพียนำฉันรู้ว่าซอล
Locked in the cellar.
How is he?
อยู่ไหนเขาเป็นไงบ้าง
It's hard to say.
พูดยากแค่มันมืด เกินไปฉันมองไม่เห็น
Too dark.
Okay, get down there and get him.
โอเคงั้นลงไปเลยไปหาเขาให้เจอ
Maybe we made it in time.
อาจจะยังทำเวลาอยู่ โอเคจะไปยังไงเพื่อน เหมือนเขาอยู่ด้านในนะ โอเคเดี๋ยวผมคิวรอบๆนี้ให้หมดก่อนนะ หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช้ปืนนะฮะมันก็ยังที่จะทำภารกิจได้นะครับ เก็บของก่อน บนนี้มีคนอยู่หรือเปล่า ถ้ามีนี่งานเข้าอีกนะ ไปครับผม โอ้นี่ไงมีเจอศัตรูนะครับ ยืนหันหลังอยู่ฮะ คิวไป ระเบิดไปหนึ่งอยู่ตรงโน้นอีกคนนึงครับ ระเบิดหัวแตกเรียบร้อย เฮ้ยเหมือนมีคนเห็น อ๋อกล้องวงจรปิดเห็นครับ ปิดการทำงานเรียบร้อย ผมอัพ skill อันนี้ไว้นะครับแล้วก็มี item นะครับเวลาศัตรูเจอตัวเราเนี่ยเราจะ slow นะครับผม จะ slow เพื่อทำการปกป้องตัวเองนะครับ จะ slow ค่อนข้างเยอะเลยหน่วงเขาเรียกว่าอะไรไงนะการหน่วงเวลานั่นเองนะครับ อันนี้ครับกริชอาวุธตัวนี้คือฆ่าตัวตายนะครับ จัดไป พวกมันจะยิงปืนใส่ตัวเองครับเรียบร้อยแตกครับ ดับไปหนึ่ง ข้างหลังจะมีอีกตัวนะหาอยู่ หรืออยู่ข้างบน โผล่มาเพื่อนโผล่มา ข้างในนี้มีคนหนึ่งครับเฮ้ยรู้สึกว่าเขาหันหลังครับผมจะโจมตีจากด้านหลังแล้วกันโจมตี <laughs> ลัดคอ <laughs> เรียบร้อยพับไปเลย <laughs> เป็นยังไง กากเหลือเกิน เก็บอาวุธครับ ไปกันต่ออยู่ข้างล่างอยู่ไหนเอ่ย มาให้ชิมเลือดซะโดยดี ลงตรงไหนเนี่ย มีอาวุธสีส้มจัดไปได้อะไรเดี๋ยวนะ อาวุธสีส้มจะทำไมเป็นขนมเนี่ยไม่ใช่แล้วต้องนี้ดิอ๋อเราได้ลูกโม่ฮะ โม่ power ระดับตำนาน โอ้ยลื่นลื่นลื่น ต้องหาทางลงเป็นใช้ใต้ดินนะครับชั้นใต้ดิน โอ เคตอนนี้ผมเจอนะครับผมเจอซอแล้วฮะตัวประกันนะครับผม
Think I got eyes on. Breathing? Think so.
มีเจออาวุธด้วยผมเอาอาวุธก่อน เป็นสูตรการคราฟปืนครับเอ้ยได้อยู่ครับ เป็นคราฟอาวุธสีส้มครับ เพราะว่าอาวุธบางอาวุธบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อได้นะ บางทีเราต้องคราฟเอานี่ไงเจอฮะ
Do you have my goddamn cigar?
ไอ้บัดดี้พ วก ฉันมากับแพนัมฉันจะพานายออกไปเอง
Easy, Saul.
ไปดีกว่าไปดีกว่าเพื่อนมาแล้วเร็วเร็ว ไม่ต้องห่วงฉันฆ่าพวกมันเคี่ยงแล้ว แล้วอีก2ตัวมั้ง น่าจะยืนอยู่ข้างนอกฮะอีก2ตัว ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวออกไปข้างนอกผมก็เดี๋ยวผม ใช้วิธีการไซเบอร์แวร์เข้าครับ เจาะระบบพวกมันครับแล้วก็แฮ็ก พวกมันก็ตายซะแล้ว เฮ้ยออกมาปุ๊บค่ำเลยครับทีเดียว มืดเลยมืดหรือว่าพายุ นั่นฮะ ลัดวงจรไปหนึ่ง ระเบิดหัวไปหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโผล่หน้ามา ยิงหัวตัวเองซะ ไม่ตายฮะ ลัดวงจรไปอีกทีได้ไหมเรียบร้อย
That's a mistake you'll regret.
<laughs> 3ตัวครับหายวับในพริบตานะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมันมีมาเพิ่มครับ ระเบิดหัวไปซะ เรียบร้อย หมดยัง หมดยังเพื่อน หมดแล้วนะ โอเคหุ้ยลายนี้เจ๋งฮะ เป็นแสงนะครับ โอเคไปซอไปกันดีกว่า ได้เวลาผ่าพายุไปแล้ว โอ้โหนี่ครับพายุโคตรหนักเลยครับ จะไหวกันไหมเนี่ย อีก40กว่าเมตรนะครับน่าจะเป็นที่จอดรถปะ ใช่ครับเป็นที่จอดรถตู้ ตอนนี้แพนัมน่าจะรออยู่ข้างในนี้แหละ ไปกันใครจะขับเอ่ย
Last.
ลงอกเสียที ใครขับเหรอซอเข้าไปดิ ให้เราเข้าหรือว่ายังไงเพื่อนโอเคให้เราเข้าไปด้านในเอ้ย <laughs> นั่งด้านหลังนะครับ ไปกัน ก็ภารกิจนี้ก็ไม่ได้ถือว่าหนักหน่วงอะไรมากนะครับผม ชิวๆนะ ฮะ
That storm is picking up steam.
เพราะ ว่าไอ้ผมได้อัพ
Good. It'll cover our tracks.
ตัว Cyberware มาค่อนข้างเยอะนะครับ การใช้งานนี้ค่อนข้างจะสะดวกมากแล้วก็รุนแรงแล้วก็ดีพอสมควรนะไม่ ต้องเสียลูกปืนไป
Anyway, we have good reason not to head straight back to camp.
ฟรีๆเลย <laughs> ลักลอบ
There's no need to play it safe.
คิวได้สบายครับระยะ ไกลนะครับ
We'll just burn time.
นี่แหละครับผมเกม Cyberpunk ของแท้นะครับผมเกมโลกแห่งอนาคต
Better late and safe than dead.
โอเคผมเดี๋ยวผม skip ตัวนี้ไปดีกว่า ไปกัน
Do you see those buildings?
เห็นครับพวกนั้นหรือเปล่า
We'll wait it out there.
เราจะต้องรอข้างนอก น่ะ
I remember this place.
ฉันจำได้ที่นี่น่าจะปลอดภัยอย่างน้อยก็ตอนนี้แหละ
It should be safe, at least for now.
รู้สึกว่าพายุทรายนี่ก็จะค่อนข้างรุนแรงครับ เราต้องเข้าไปหลบก่อนนะครับ หาที่หลบภัยก่อน ขับผ่าไปไม่ไหวครับตอนนี้ออกไป
Inside, quick!
เร็ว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 เพื่อนเร็วเพื่อนรีบเข้าไป ระวังฝุ่นเข้าตาด้วย เอาผ้าปิดจมูกปิดปากเอาไว้ โอเคปิดประตูเลย
I need to catch my breath.
เรียบร้อย ครับผมว้าว เราต้องพักหายใจกันสักหน่อยแล้ว
Sell us your land.
นี่ยังรอขอยิ้มหน่อยอีกทีหนึ่ง อย่ายิ้มให้พี่นะครับไม่ได้นะเดี๋ยวเจ็บ ไปเรียกหมอดีกว่าฮะ
No bulldozers, no backhoe loaders ever showed up.
ยังรอ
Rotten way to get them out.
Look who's
ว้าวพระเจ้าข้างนอกนี่ สวยจัด
Did you sleep all right?
เฮ้สบายดีไหม
Good work, V.
โอ้โห
All style rain.
เมื่อกี้นี่ยังโอ้โหเมื่อกี้ยังฝุ่นทะเลทรายเพียบเลยครับไม่มีมอเตอร์ไซค์จอดให้เราขับด้วย ให้เราขี่ด้วยฮะ โอ้โหพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของ Cyberpunk นะที่เห็นวิวแบบนี้เนี่ย ว่าปกติผมเห็นแต่ในเมืองไงแล้วก็เข้ามาทะเลทรายไม่ได้เห็นอากาศที่แบบสดใสแบบนี้นะครับ เอาเรื่องอยู่สวยครับแต่เราขึ้นปีนขึ้นไปดูข้างบนดิ โดดได้ไหม โดดได้ไหมโดดได้ไหม โอ้นี่แพนัมก็จะคุยอย่างเดียวนะแพนัมเดี๋ยวเอาไว้ก่อนได้ไหมเนี่ยอยากจะโดดขึ้นไปดูข้างบนเนี่ย โอ้ยโปรแกรมกระโดดไม่ทำงานครับมันจะให้คุยอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวค่อยคุยด้วยกันโอเคนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ฮะกับ challenge kill โดยไม่ต้องใช้ปืนสักนัดฮะด้วยวิธีการแฮ็กเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถแฮ็กได้ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็สามารถแฮ็กได้ทั้งแก๊งเลยดีกว่าพูดอย่างนี้นะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผม โอเคจากไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เอ๊ะคันนี้ขับได้ไหมเนี่ยก็ขับได้อยู่นะเดี๋ยวค่อยขับ <laughs> สวัสดีเพื่อน ไปหยิบ sniper เฮ้ยได้ sniper ครับผมอ๋อเป็นระดับหายากเนาะ
Putting her in good hands, Panam.
พอได้อยู่ครับเป็นสีน้ำเงิน ครับ
I know.
แต่ผมมีระดับตำนานแล้วครับชิวๆแล้วผมอะ
So, thank you.
ก็งั้นแหละขอบคุณอีกครั้งนะ
Once again.
ไหนต่อเพนัม
Take care of yourself.
ดูแลตัวเองด้วยนะ
You too, Panam.
ถือด้วยเพนัม
And remember,
จำไว้ด้วยนะ
I'm indebted.
ฉันติดหนี้นายอยู่ โอเคเดี๋ยวไว้ใช้เนียนผมนะเอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อะไรวะติดหนี้เสือกมาฆ่าผมเฉยเลย โอ้โหอีเพนัม